ปัญหาเรื่องหนอนระบาดทำอย่างไรครับ
ถ้าเป็นพี่นะพี่ปล่อยก็คือเดี๋ยวก็มีนก
หูใจดีอ่ะ
นกมาจิกกินอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็หายไปเนาะอืมก็คือ
อ๋อ อันนี้ก็ไม่ได้ใจดีนะเอาจริงๆปล่อยให้มันเป็นเหยื่ออ๋อโอเคก็ปล่อยไป
ระบบนิเวศระบบนิเวศเนาะ อ่าหรือวิธีหนึ่งก็คือถ้ามันเยอะมากเก็บไปไว้ที่ต้นอื่นที่แบบ
อืม ใบเยอะๆต้นโมกอะไรอย่างเงี้ยคือไปกินเถอะใบเยอะๆน่ะอ่า
อืมที่แบบ ให้เขาไปเลือกกินต้นอื่นนะลูกอะไรอย่างนี้เออนั่นแหละ
ผมก็ผมก็ใช้วิธีนี้อ่า ถ้าเก็บไม่ไหวล่ะพี่
อาจจะใช้สารป้องกันที่เป็นธรรมชาติอย่างสะเดาสารสกัดจากสะเดาหรือว่าน้ำส้มควันไม้ช่วยได้ก็คือมันมีกลิ่นพวกนี้มันกลิ่นรุนแรงแต่ขณะเดียวกันถ้าเป็นสะเดาเนี่ยสารเคมีที่อยู่ในนั้นอะซาดิแรกเขาก็จะมีสรรพคุณที่ทำให้ตัวหนอนเนี่ยไม่ค่อยโตแล้วสุดท้ายเขาก็จะตายไปอันนี้แหละอืมใช่
อ่า อ่า อ่าอ่า ครับ ผมเพิ่งรู้นะครับว่าสะเดานอกจากกินกับน้ำปลาหวานและปลาดุกแล้วเนี่ย
อ่า
ยังกำจัดหนอน
นี่แหละของอร่อยเลยของดีเลย ที่พี่เจอเยอะมากที่บ้านคือบุ้ง
เออ
บุ้งกับบุ้งร่านนี่คือมันอันตรายบุ้ง
ฮะอะไรนะพี่อะไรตัว บุ
บุ้งร่าน
โอ้โหด้านด้านเข้าหน้าผมนะครับอย่างนี้
อืมนั่นแหละนั่นแหละ ถ้ามันเยอะมากสารเคมีเท่านั้นนะคะคืออย่างสตาร์เกิลจีเองเนี่ยก็ใช้ได้นะคะ
ไม่ไหว สารเคมีเลยเช่นทำไงฮะ
แต่ว่าแนะนำให้ใช้แบบสูตรที่เป็นน้ำก็คือละลายน้ำแล้วก็ฉีดพ่น
อืม อ๋อฉีดพ่นง่ายดีพ่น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 
ใช่ฉีดพ่นถ้ามันเยอะนะ ถ้ามันเยอะมาก
พ่นตอนที่มันมีแล้วหรือว่าพ่นยังไงพี่พ่น
ก็ตอนที่เริ่มระบาดที่เราเริ่มเห็นตัวเล็กๆพอฟักมาใหม่ๆตัวเล็กๆนะแล้วแบบเต็มเลยแบบโอ้โหอ่านั่นแหละนั่นแหละเราก็ฉีดตั้งแต่ช่วงนั้นแหละอืม
อ๋อ มันจะตัวเล็กๆก่อนมัน ใช่มันจะชอบแอบอยู่ตรงก้านใบอ่ะอ่า สรุปอย่างนี้ฮะคือในเบื้องต้น
ใช่
หยิบออกแต่ถ้าเป็นบุ้งนี่หลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรงนะครับหาอะไรมาเขี่ยหรือเอา
ได้ค่ะ ค่ะใช่ใช่
ทิชชู่อะไรจับออกไป
อ่าใช่ใช่ค่ะ
นะครับสองก็คือใช้สารสกัดจากธรรมชาติพวกสะเดาน้ำส้มควันไม้ฉีดพ่นไอ้พวกนี้จะใช้เหมาะกับการป้องกันมากกว่าใช่ไหม
อ่า ใช่ป้องกันมีกลิ่นนะคะแต่ก็ต้องฉีดบ่อยหน่อยพวกเนี้ยเนาะอืม
ป้องกันป้องกันไว้ก่อนอ่า อ่าบ่อยหน่อยสามก็คือใช้สารเคมีเลย
ใช่ค่ะใช่
นะครับ ปัญหาเพลี้ยที่มันมากัดกินกวนใจต้นไม้ที่อยู่ในบ้านครับเราจะแก้ปัญหาไงครับพี่แมวครับ
ถ้าในบ้านเป็นเพลี้ยเกล็ดนะคะ
ครับ เพลี้ยเกล็ดมันเป็นไงฮะ
เพลี้ยเกล็ดหน้าตาเหมือนฝาหอยเล็กๆเกาะอยู่ตามผิวใบใต้ใบ
เป็น เวลาจะต้องเอานิ้วแงะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือสีขาวๆน่ารักปุยปุยเพลี้ยแป
ใช่ใช่ใช่ดูนิ่มๆดูนิ่ม้เพลี้ยแป้งอ๋อ
ง ใช่
ไอ้สองตัวเนี้ยเราจะแก้ปัญหายังไงกับมันครับพี่
ง่ายๆเลยนะคะแก้ปัญหาตรงไอตัวพามาก่อน
แก้อะไรกับมัน อ่ะเดี๋ยวพี่มัน
ไอตัวที่พามาเนี่ย
มันมัน
มัน
มันพามีคน
มดมดพี่เคยเห็นกระตานะแรกไม่เชื่อคาบมาแล้วก็มาวางตรงยอดต้นไม้
ครับ
เพี้ยเนี่ยฉี่ออกมาปุ๊บเป็นน้ำหวาน
มา
อ้าวมดก็กินได้อีกเขาก็เลยรู้อ๋อไอ้นี่มันอาหารฉันนี่หว่า
มดก็เลยรู้สึกว่าเป็นมิตรก็เลยเธอขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอ้ยมามาเดี๋ยวฉันพาไปเองอ่านั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวฉันพาไปส่งเพราะฉันต้องเดินไปอยู่แล้ว
ใช่
โอ้โหนี่ไงเพลี้ยเลยเพลี้ยเลยถ้ากำจัดเพลี้ยแปลว่าเราต้องกำจัดมดก่อน
หวานไหมหวานไหม <laughs> ใช่ ใช่ ตอนเนี้ยมันมีเหยื่อที่เป็นแบบ domino effect
เป็นยังไง domino effect นี่อ่า
ก็คือตัวหนึ่งไปกินเหยื่อตายปุ๊บ
อืม
อ่ะไอตัวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากินก็ตายต่อ ก็ลองไปเลือกกันดูหาหาซื้อไม่ยาก
โอเค
โดยทั่วไปคนจะไม่ทันสังเกตมาอีกทีก็จะเจอเพลี้ยละ ถ้าเล็กๆน้อยๆก็แบบทำแบบพี่อะเอาเขี่ยไป
เขี่ยแก้เซ็ง
แต่บางทีมันไม่ได้มีแค่บนใบ ใต้ดินเนี่ยแฉะๆชื้นๆ
อ่า
เราคุยๆหรือเปลี่ยนวัสดุปลูก ก็จะเจอไอ้เพลี้ยแป้งเนี่ยมันจะมาอยู่ข้างในขาว
ข้างในเหรอ สองวิธีนี้หลัก
ๆ ใช่ แต่
ๆยังยังยังไม่หมดนะครับ
ถ้าเยอะ
ครับผม
เยอะแบบเยอะมากนะ โดยทั่วไปเขาก็จะใช้สารป้องกันกำจัดแมลง
ยังไงทำไง
เดี๋ยวนี้มันมีแบบสารที่ปลอดภัยอย่างสตาร์เกิลจีที่นิยมใช้กันก็โรยรอบโคนต้นนะคะ
อื
สารตัวนี้เป็นสารที่มีอนุพันธ์ใกล้เคียงกับยาสูบ
ม
เพราะฉะนั้นเราจะปลอดภัยกับตัวเราแล้วก็สัตว์สัตว์เลี้ยงในบ้าน
อืม อ๋อ เคลียร์ออกก่อน
ช่วยได้
ถ้าเริ่มเจอแล้วกำจัดมดหรือไม่ก็เปลี่ยนวัสดุปลูกแล้ว
ค่ะ ใช่
ผสมสตาร์เกิลจีเข้าไป
ใช่ใช่ค่ะ
ตายแน่
นั่นแหละ